ฟังผมหนึ่งนาที รวยขึ้นทันที สามหมื่น บาท one two three let's go แทบทุกคนชอบฟังเพลงเพลงยิ่งดังเราออกกำลังยิ่งมันแต่ความมันนี่แหละทำให้เราเสียตังค์เพราะนอกจากมือถือหรือว่าเครื่องเล่นเพลงแบบพกพาคุณต้องพกหูฟังที่เห็นเหล่าเซเลบซุปตาใช้ทั้งตอนออกกำลังหรือว่าเดินชิวๆแพงเหลือเกินครับ หูฟังนักบาสเบอร์หนึ่งเลบรอนเจมส์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หูฟังนักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลกยูเซนโบลต์ราคาน่าตกใจยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เทพนักเตะอย่างโรนัลโดใช้แบบนี้ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท หูฟังที่ยิ่งแพงมักโฆษณาตัวเองว่ามันจะบล็อกคุณออกจากโลกภายนอก คุณจะได้ยินเสียงเพลงแบบเต็มๆไม่มีเสียงอะไรมาแทรกได้ และเหตุผลที่มันแพงนี่แหละก็คือเหตุผลที่ทำให้คุณมีโอกาสตายมากขึ้นด้วย น่าตกใจเหมือนกันนะครับว่าทุกปีมีคนออกกำลังจำนวนมากที่เสียชีวิตเพราะฟังเพลงออกกำลัง ล่าสุดนิกกี้เฮเดนตัวพ่อจอมแวนส์ชาวอเมริกันเจ้าของแชมป์โลกโมโต จี พี ปี สองพันหก เสียชีวิตในวัยเพียง สามสิบห้า ครับ และไม่ได้เสียชีวิตจากการแข่งขันที่บิดท้านรกสุดบ้าคลั่ง แต่ดันต้องมาจากโลกนี้ไปจากการที่เขาปั่นจักรยานชิลๆช่วงบ่ายๆแถมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับแต่ดันฟังเพลงฮะ พอมาถึงแยกที่มี stop sign หรือว่าสัญญาณให้หยุดระวังมองรถรอบด้านแล้วค่อยไป เฮเดนคงมันกับเพลงจนลืมสังเกตสิ่งรอบด้าน โดนรถชน และเสียชีวิต ห้า วันต่อมา แม้บางคนจะพยายามปลอบว่าเอาหน่าอย่างน้อยก็ได้ตายในขณะที่ทำสิ่งที่รัก หลายคนฟังแล้วตอบว่าเหรอ และสังคมเริ่มคิดได้แล้วครับว่าจะจ่ายแพงกว่าทำไมเอาไอ้หูฟังธรรมดาธรรมดาที่มาพร้อมกับมือถือนี่แหละ เปิดเสียงพอให้เราฟิน แต่ถ้าเกิดมีใครตะโกนว่าระวังหรือรถบีบแตรต้องได้ยิน หรือเลิกใส่หูฟังวิ่งละกัน เพราะชีวิตนั้นสำคัญและมีค่าเกินกว่าจะเอาไปแลกกับความมันจากเสียงเพลง ซึ่งวันพฤหัสนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนิดๆผมจะพาคุณผู้ชมไปตื่นตาเร้าใจกับการออกกำลังที่คุณจะมันกับการปั่นแบบปลอดภัยที่สุดใน สามสิบสาม โลก